สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่าย BAJAJ นะครับได้ทำการเปิดแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว พร้อมกับส่งรถมอเตอร์ไซค์สี่รุ่นใหม่ลงทำตลาดในเวลาเดียวกัน โดยประกอบไปด้วย Pulsar เอ็น เอส หนึ่งร้อยหกสิบ Pulsar เอ็น เอส สองร้อย เอฟ ไอ เอ บี เอส Pulsar อาร์ เอส สองร้อย เอฟ ไอ เอ บี เอส และ Domina สี่ร้อย เราไปดูรายละเอียดและราคาของตัวรถทั้งหมดด้วยกันเลยครับ คันแรก BAJAJ Pulsar เอ็น เอส หนึ่งร้อยหกสิบ เครื่องยนต์จะเป็นแบบ ดี ที เอส ไอ ระบบหัวฉีดนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี แบบ สอง หัวเทียน ดิสเบรกหน้าและหลัง เฟรมรถจะเป็นแบบ perimeter ราคาจำหน่ายพิเศษช่วงแนะนำจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท คันต่อมาครับ BAJAJ Pulsar เอ็น เอส สองร้อย เอฟ ไอ เอ บี เอส เครื่องยนต์แบบ ดี ที เอส ไอ ระบบหัวฉีด โดดเด่นด้วยตัวจุดระเบิดแบบ Triple Spark Plug นะครับ สาม หัวเทียน ขนาด สองร้อย ซีซี ยี่สิบสี่จุดห้า แรงม้า ระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบเบรกมาพร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ไฟเรืองแสงแบบ Blue Light เบาะนั่งแยกชิ้นสไตล์รถบิ๊กไบค์ เฟรมแบบ Perimeter ราคาจำหน่ายพิเศษช่วงแนะนำ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท คันต่อมาครับ BAJAJ Pulsar อาร์ เอส สองร้อย เอฟ ไอ เอ บี เอส รถสไตล์ sport bike รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวดุดัน โดดเด่นด้วยไฟหน้าคู่แบบโปรเจคเตอร์ ไฟท้ายแบบเส้นโค้งเว้าที่ไม่เหมือนใคร เครื่องยนต์แบบ ดี ที เอส ไอ ระบบหัวฉีด โดดเด่นด้วยตัวจุดระเบิดแบบ Triple Spark Plug สาม หัวเทียน ขนาด สองร้อย ซีซี ยี่สิบสี่จุดห้า แรงม้า ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ระบบเบรกมาพร้อม เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ท่อไอเสียดีไซน์แบบสปอร์ต ไฟเรืองแสงแบบ Blue Light เบาะนั่งแยกชิ้นสไตล์รถบิ๊กไบค์นะครับ และก็เฟรมเป็นแบบ perimeter เช่นกัน ราคาจำหน่ายพิเศษช่วงแนะนำจะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท และคันสุดท้ายครับ BAJAJ Domina สี่ร้อย Naked Bike Style Sport Tourer เครื่องยนต์ ดี ที เอส ไอ ระบบหัวฉีดแบบ Dual Overhead Camshaft โดดเด่นด้วยตัวจุดระเบิดแบบ Triple Spark Plug สาม หัวเทียน ขนาด สี่ร้อย ซีซี สี่สิบ แรงม้า สามารถทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา เจ็ดจุดหนึ่ง วินาที ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Headlamp เกียร์แบบ หก สปีด พร้อมด้วย Slipper Clutch นะครับ โช้คอัพหน้าจะเป็นแบบ Upside Down ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร ส่วนโช้คอัพหลังจะเป็นแบบ Monoshock ระบบเบรกจะมาพร้อม เอ บี เอส จาก Bosch นะครับ แบบ Dual Channel ดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ท่อไอเสียแบบคู่สไตล์รถแข่ง เทคโนโลยีหน้าจอ แอล ซี ดี คู่ เฟรมรถจะเป็นแบบ Solid Stamp Perimeter Frame นะครับ ราคาจำหน่ายพิเศษช่วงแนะนำนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยทุกรุ่นนะครับ ราคานี้จะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ไม่รวมทะเบียนและก็พรบครับ และในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ ทางบริษัทวรุมจำกัดที่เป็นตัวแทนจำหน่าย BAJAJ นะครับ ได้เตรียมแผนส่งเสริมการขายซึ่งเป็นสิทธิพิเศษให้กับผู้ที่สนใจสำหรับผู้ที่จองรถ BAJAJ ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ จะได้รับของแถมฟรีรวมมูลค่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาททั้ง สาม ชิ้นด้วยกันได้แก่ หมวกกันน็อกรุ่นพิเศษ Limited Edition นะครับ บลูทูธอุปกรณ์ไร้สายติดหมวกกันน็อก แล้วก็ Maintenance Kit นะครับ เพื่อการดูแลรักษาเครื่องยนต์จากโมตูล พบกับโฉมใหม่ของ BAJAJ ได้แล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถชมสัมผัสทดลองขับขี่ และก็เป็นเจ้าของ BAJAJ Pulsar และ Dominar ที่โดดเด่นด้วยสมรรถนะที่เร้าใจได้ที่โชว์รูม BAJAJ flagship ลาดพร้าวนะครับ และก็ร้านผู้แทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ BAJAJ ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class เปอร์โยจังโก้ หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส